นะครับ เบื้องขวาเป็นไก่ เบื้องซ้ายเป็นส้มตำ นี่ มีดกินสเต็ก <laughs> โอ้ย ใส่บ่ มือเดียวก็ได้ ใส่เนาะ โอ้ย ใส่ซ้อนคือเก่าได้บาดเนี่ย พลาดแล้ว เดี๋ยวเบรกกันครับพี่น้องเด้อ ไปเอาซ้อนกัน บ่จบซ้อนอีหลี เอามานะครับซ้อน โอ้ย ลืม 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 โอ้ย นิดหน่อย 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 โอ้ย ครับ กินเพราะเป็นยา กินเพราะไม่เหงา ไม่เฒ่างุ่มดังยาง ครับ แซ่บเหมือนกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน